สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ ดูคำเตือนกันสักนิดครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ สูตรล่างของเรานะครับก็เดินมาถึงงวดที่ ยี่สิบสาม นะครับ เพราะสูตรล่างส่วนมากเรา เพิ่งมาทำนะครับ ส่วนมากจะไปเน้น สูตรบนกันนะครับ ก็ทำเพื่อ ให้ท่านได้รับชมกันนะครับ จากคลิปที่แล้วเราก็ได้ตัวเด่น พร้อมกับ จับคู่ชุดเต็ม นะครับ คลิปนี้ก็จะมา ตัดแต้มสองตัวล่างนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ แต้ม สอง แต้มสองตัวล่างนะครับ แต้มสองตัวล่างมาดูที่แม่สูตรของเรานะครับแม่สูตรของเรามีอะไรบ้าง แต้มสองตัว แต้มสองตัวล่างก็จะดูประมาณนี้นะครับ แต้มสองตัวล่างนะครับ สามตัวหน้าบวกกันลบหนึ่งนะครับ สามตัวหน้าบวกกันลบหนึ่ง ตัวสุดท้ายบวกสองนะครับ สามตัวหน้าคือตัวไหนนะครับสามตัวหน้า สามตัวหน้าเลขที่ออกงวดแล้วก็จะเป็นก็จะ ศูนย์เจ็ดสี่นะครับ ศูนย์เจ็ดสี่บวกกัน ได้สิบเอ็ดลบหนึ่ง ก็เหลือที่ศูนย์นะครับ ก็เหลือที่ศูนย์นะครับ แต้มศูนย์แล้วไล่ลงไปแล้วครับ หนึ่งแต้มสอง แต้มสาม แต้มสี่ แต้มห้า แต้มหก แต้มตัวสุดท้ายจะบวกด้วยสองนะครับเป็นแต้มแปดนะครับโอเค แปดตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ ทีนี้ได้แต้มแล้วนะครับ แล้วเราจะมา ทำแต้มกันนะครับว่าตัวไหน ที่มีในแต้ม หนึ่ง ถึงแปดนะครับ เราจะเอาตัวเด่นนะครับ สี่ตัวนี้มาทำแต้มนะครับ วิธีการนะครับ ก็ แต้มศูนย์ก็ไล่จากนี้แล้วครับหกอะไรได้ศูนย์ก็จะเป็น หกสี่นะครับ หกสี่แต้มศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับ หนึ่งที่เป็นแต้มศูนย์ก็เป็นหนึ่งเก้านะครับได้แต้มศูนย์ ส่วนสองก็จะเป็นสองแปดนะครับแต้มศูนย์ ส่วนห้าก็จะเป็น ห้าห้านะครับได้แต้มศูนย์นะครับ แต้มหนึ่งนะครับต่อไปแต้มหนึ่ง หกอะไรได้หนึ่งก็จะเป็นหกห้านะครับ เลขหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ได้แต้มหนึ่งนะครับ ส่วนเลขสองก็จะเป็นสองเก้าได้แต้มหนึ่งนะครับ ส่วนเลขห้าก็จะเป็นห้าหกตัวเดียวกันนะครับหกห้าห้าหก นะครับ ต่อไปแต้มสองครับ แต้มสองหก ก็จะเป็นหกหกนะครับได้แต้มสอง หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับแต้มสอง ส่วนสองก็จะเป็นสองศูนย์นะครับแต้มสอง ส่วนห้าก็จะเป็นห้า เจ็ดได้แต้มสองครับ แต้มสามครับ หกอะไรได้สามก็จะเป็นหกเจ็ดนะครับ หนึ่งอะไรได้สามก็จะเป็นหนึ่งสองนะครับแต้มสาม แล้วก็ห้า สองอะไรก็สองหนึ่ง ห้าก็จะเป็นห้าแปด แต้มสามนะครับ ส่วนแต้มสี่หก ก็จะได้หกแปดแต้มสี่ หนึ่งก็จะหนึ่งสามได้แต้มสี่ สองก็จะเป็น สองสองได้แต้มสี่ แล้วก็ห้าก็จะเป็น ห้าเก้า ได้แต้มสี่ ครับ ส่วนแต้มห้านะครับ แต้มห้าหกแล้วได้ห้าก็เป็นจะเป็นหกเก้านะครับแต้มห้า หนึ่งก็จะเป็นแต้ม หนึ่งสี่ก็จะได้แต้มห้า ส่วนสองก็จะเป็นสองสามแต้มห้า ส่วนห้าก็จะเป็น ห้าศูนย์ได้แต้มห้าครับ ต่อไปแต้มหกครับ แต้มหก หกก็จะเป็นหกศูนย์นะครับ แต้มหก หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งห้า แต้มหก สองก็จะเป็นสองสี่แต้มหกนะครับ ส่วน ห้าก็จะเป็น ห้าหนึ่งหนึ่งห้าตัวเดียวกันนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า แต้มหก ต่อไปแต้มแปดครับหกไล่ได้แปดก็เป็นหกสองได้แปด ก็จะเป็นหนึ่ง เจ็ดได้แปด สองก็จะเป็นสองหก ได้แปด ส่วนห้าก็จะเป็น ห้าสามได้แปด นะครับ โอเคนะครับ แต้มของเรา ก็ได้ครบแล้วนะครับ แต้มทั้งหมดแปดตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แปดตัวนะครับ ก็ ตัดด้วยแต้มทั้งหมดแล้วนะครับ ตัดด้วยแต้มทั้งหมดแล้วนะครับ แปด ก็ดู ว่าแต้มงวดนี้ มันจะเดินให้เราเหมือนงวด ที่แล้วไหมครับเพราะว่างวดที่แล้ว เดินให้เราที่แต้มสามนะครับ แต่ว่า ไม่โดนแต้มที่เราเน้นไว้นะครับแต้มที่เราเน้นคือแต้มสองแต้มสี่แต้มห้า และหกแปดนะครับ แต้ม ที่ไม่ได้เน้นกลับมาเฉยแล้วครับ รวมถึง นะครับ มาครบสองตัวล่างก็มาให้เรานะครับห้าแปดตรงนี้นะครับ ตัวเด่นก็มาที่ห้านะครับ ดูที่ว่า งวดนี้นะครับ เราก็ทำไป เรื่อยๆนะครับ ทำ สูตรไปเรื่อยๆนะครับ สูตรต่อไปก็จะเป็น มาครบสองตัวล่างนะครับมาครบสองตัวล่าง เป็นคลิปต่อไปนะครับแล้วก็จะเป็น คลิปสองตัวล่างแล้วก็จะเป็น เด่นล่างแล้วก็ค่อยสรุปกันนะครับ จะสรุปพร้อมๆกับ สูตรบนนะครับ ก็ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับก็จะสรุป ทั้ง สูตรบนและสูตรล่าง ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ แต่ตอนนี้สูตรของเราก็ ไล่จากสูตร แต่ละสูตรไปก่อนนะครับเพื่อจะหาตัวเด่นนะครับเพื่อจะได้ตัด ตัวเลขให้มันน้อยลงไปอีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดติดตามให้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องปกติของสูตรนะครับ เพราะว่า คนทำก็อยากจะให้สูตรเดินต่อยาวๆแล้วครับแต่ว่า ก็ต้องวัดดวงกัน ไปนะครับว่า มันจะเดินให้เรานะครับ ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอให้ท่านให้ให้ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความ สุขนะครับโชคดีนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับมาครบสองตัวล่างครับ สวัสดีครับ